ฝรั่งชมพู่มะม่วงหวานๆกรอบๆครับ
ชิมก่อนได้นะคะ
ผมเป็นเด็กตัวเล็กๆที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งก็ทำให้ผมเดินสู่เส้นทางสายดนตรีตั้งแต่อายุ 9 ขวบครับ และหนึ่งในเวทีที่ผมภูมิใจมากๆ คือแชมป์จากเสียงใสไมค์ชมพูจังหวัดเพชรบุรี ปี 2562 ครับ ผมว่าการร้องเพลงช่วยเปิดโอกาสให้ผมได้ทำสิ่งอื่นๆครับ เช่นผมได้เข้าไปเป่าทรัมเป็ตอยู่ในวงโยธวาทิตของโรงเรียนครับ แม่สอนผมเสมอว่าเราต้องรู้จักแบ่งเวลาและรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำให้ดีที่สุดทั้งเรื่องเรียนและการร้องเพลงครับ ผมอยากจะขอบคุณตัวเอง ครอบครัว และธนาคารออมสิน ที่เปิดเวทีเสียงใสไมค์ชมพู เพื่อสืบสานศิลปะวัฒนธรรมเพลงไทยลูกทุ่งครับ
ธนาคารออมสินเติบโต ยั่งยืน ตอบแทนคืนสู่สังคม